ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุยข่าวเช้าออกอากาศผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียง 919 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย กับดิฉันชัชลัยแสงสว่างค่ะ กลับมาพบกันนะคะ กับรายการคุยข่าวเช้าทุกๆวันแบบนี้ค่ะ ยังคงอยู่เป็นเพื่อนกับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะคะ ตลอดการเดินทางค่ะ พร้อมกับนำภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา มาบอกเล่าบอกกล่าวให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รับทราบค่ะ ถึงการลงพื้นที่ปฏิบัติหน้าที่ในการดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ในวันนี้นะคะจะลงกันไปในพื้นที่ใดเชิญติดตามรับชมรับฟังค่ะ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 25 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดกำลังพลของหน่วยนะคะ พัฒนาคุณภาพชีวิต ในโครงการทหารพันธุ์ดี และโครงการ 1 หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 1 ฟาร์ม 1 โรงเรียน 1 ชุมชน เป็นวิทยากรบรรยายการทำการเกษตรแบบปลอดสารพิษ ภายในโรงเรียน อาโอยาม่า 2 โดยให้นักเรียนเรียนรู้การปลูกพืชผักสวนครัวแบบปลอดสารพิษ ที่หน่วยได้สนับสนุนเมล็ดพันธุ์พืช เพื่อที่จะนำความรู้ที่ได้รับนะคะ กลับไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันอย่างมีคุณภาพต่อไป ณ โรงเรียน อาโอยาม่า ตำบลด่านศรีสุข อำเภอโพตาก จังหวัดหนองคายนั่นเองค่ะ มาต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 25 เช่นกันค่ะ ได้จัดชุดตรวจตามมาตรการผ่อนคลายนะคะ โดยลงพื้นที่ตรวจติดตามและประเมินผลการปฏิบัติตามมาตรการผ่อนคลาย การบังคับใช้บางมาตรการในการป้องกันระงับยับยั้งโรคโควิด-19 โดยลงไปในพื้นที่ร้านอาหาร อำเภอเมืองหนองคาย จังหวัดหนองคายนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปพักฟังเพลงจากทางสถานีกันสักครู่ค่ะ